ท่านถัดไปเลยดีกว่า เนื่องจากช่วงก่อนหน้านี้ เราได้คุยกับพี่เขาไปแล้วนะในช่วง Invest in Life นะคะ ที่พี่บวยมาพูดถึงในเรื่องของตัว วิธีการดู TFEX ตอนนี้มันมีแผนเทรดอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน ใครอยากรู้ว่าแผนการเทรด TFEX ตอนนี้วาง stop loss กี่จุด วางอะไรยังไง TP ยังไงเท่าไหร่ ทั้ง 3 แผนเทรดนี้ที่เหมาะกับตลาดในช่วงนี้ ไปดูย้อนเอาใน Invest in Life นะคะ <laughs> อันนั้นจะบอกให้แบบละเอียดละเอียดเลยคือขึ้นสไลด์โชว์เลย แผนไหนวางอย่างไร รูปแบบแบบไหนนะคะก็ไปติดตามกันได้ใน Invest in Life ช่วงก่อนหน้านี้เมื่อตอนบ่าย 3นะทุกคนใน YouTube Business Line and Life เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันก่อนกับพี่บวยนะคะ เราจะได้มาอัปเดตภาพกันสวัสดีค่ะพี่บวย พี่บวยมาหรือยังเอ่ย พี่บวยน่าจะมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่บวย
ครับสวัสดีครับคุณนายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ <coughs> โอ้
ครับ ครับ
เปิดหน้าชอบ
ครับ
<laughs> ทุกคนเข้ามากดหัวใจกดหัวใจกันเยอะๆเลย พี่บวยเปิดหน้าครั้งแรกนะ เมื่อกี้เราใน Invest in Life เราแบบเราเชียร์พี่บวยเปิดหน้าเปิดหน้า พี่บวยบอกยังไม่ได้โกนหนวด บอกเปิดเลยพี่คนอยากเจอ <laughs> เปิดแล้วนะจ๊ะ ทุกคนมากดหัวใจให้กำลังใจพี่บวยกันหน่อยนะคะมาค่ะพี่บวยเรามาอัปเดตกันนิดนึงเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยในส่วนของตัว
ครับ
TFEX เนาะวันนี้อย่าหลุด
ครับ
800 ตอนนี้ยังไงต่อดีคะพี่บวย
ตัว SET50 นะครับเราจะสังเกตได้ว่าหลังจากไปทำ high แถว 837 เนี่ยนะครับพอ peak ตรงนั้นไปเนี่ยก็เริ่มนะมีอาการขาสั่นเล็กน้อยเราก็เริ่มค่อยๆปรับฐานลงมานะครับในการปรับฐาน ในรอบนี้นะครับถ้าทีมงานโชว์กราฟขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มันเกิดแท่งแดง3แท่งนะแม้ว่าไม่ได้เป็นแท่งแดงใหญ่แต่มันก็เข้าข่าย ในรูปแบบของอีกาดำ3ตัว นะครับอย่างที่เคยบอกว่าถ้ามันมา3ตัวเนี่ยมันมีโอกาสมาอีก1ฝูงได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งในรอบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่ามันสอดคล้องกับการที่ตัวของ
อืม
RSI เนี่ยเกิด bearish divergence ด้วยเพราะว่าการพักตัวของ SET50 รอบเนี่ยหลุดต่ำกว่าเส้นค่า หลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย10วันลงมานะครับ
ค่ะ นี่เดี๋ยวไอเอากราฟ
ครับ ซึ่ง
ไอเดี๋ยวไอชี้ให้ดูอีกา 3ตัวเมื่อกี้นี้ที่พี่บวยบอกเนี่ยคือโซนแถวนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวไอขอปิดหน้าจอต่างๆก่อนนะมันขึ้นมาทุกคนจะได้เห็นก็คือแถบๆนี้ถูกไหมพี่ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
อีกา3ตัวอันนี้ในกราฟ day หรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
ครับมันจะอยู่ในกราฟของ SET50 เดี๋ยว
เอ๊ะ น่าจะกราฟ
ยังไงผมอาจจะกดแชร์ขึ้นไปก็ได้ครับคุณนายครับ
โอเคเดี๋ยวลองพี่บวยแชร์ดีกว่าจะได้เห็นตรงกันเลย
เดี๋ยวผมแชร์ขึ้นไป
สักครู่นะเดี๋ยวไอขอ stop share stop share โอเค
สักครู่นะครับ
ทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันนิดนึงนะคะ
อา
นี่มีคนบอกว่าพี่บ๊วยเหมือนคนที่แสดงซุปเปอร์แมนเลยครับ
ครับ
นี่
อ๋อครับ
บอกแล้ว
ก็เนี่ยครับถ้าเราดูกราฟตัวของ SET50 เนี่ยปรากฏว่า ใน การปรับตัวลงเนี่ยแดงติดกัน3แท่งเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณเตือนนะแล้วก็หลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย10วันตรงเส้นสีน้ำเงินด้วย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ตัว RSI เนี่ยก็มีการเนี่ย ในรอบเนี้ยนะครับที่ SET50 มีการทำ High ขึ้นมาเนี่ยแต่ว่า RSI เนี่ยกลับทำ ย่อที่เตี้ยลงมานะครับตรงนี้พอ มันเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่า รอบเนี้ย เมื่อวานเนี่ยหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย10วัน เวลาหลุดเส้น10วันเนี่ยมักจะ confirm bearish divergence ที่เกิดขึ้นใน RSI แปลว่า กำลังพักฐานจริงนะไม่ได้แบบ
อืม ค่ะ
แค่ sideway ออกเล่นๆแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สอดคล้องกับ MACD เนี่ยตอนนี้ตัด Signal ลงมาในรอบกว่าเดือนหนึ่งนะครับในรอบเดือนกว่าเนี่ยยังไม่เคยตัด Signal เลย นะครับรอบนี้ มันเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับหลุดเส้น10วัน RSI เกิด bearish divergence MACD ตัด Signal ลงมานะครับแล้วแท่งเทียนเนี่ยแหมเหมือนกับ กำลังฟอร์มนับอีกาอีกหนึ่งฝูงด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ สถานการณ์เนี่ยผมว่า มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะในการที่จะ
ค่ะ
ปรับฐานเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย SET จะลงมาที่ประมาณเส้น200วันตรงประมาณ798แต่ว่าทุกครั้งที่เกิด bearish divergence เนี่ยมันจะไม่ปรับฐาน แค่เล็กน้อยมันจะปรับลึกหน่อยนะครับรอบเนี้ย SET เนี่ยขึ้นมา100กว่าจุดเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาส ได้เห็นการปรับฐานเนี่ยนะครับลงมาแถวเส้นค่าเฉลี่ย75วันเนี่ยผมเป้าหมายไว้เนี่ย
อืม
แถว775นะครับแต่เดี๋ยวดูเป็นโซนไปยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับก็
อืม
แถวแถวโซน ประมาณ798ก่อนนะครับในรอบนี้แต่ผมว่า
ค่ะ 798ตีเป็นเลขกลมๆ 800 อืม
ใช่แต่ว่า future จะเทรดต่ำกว่า SET นะตัว future เนี่ยจะเทรดต่ำกว่าสักประมาณ 5-6 จุดนะตอนนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของ นับซีรีส์ยูเนี่ยอาจจะลงมาแถวบริเวณ792แถวๆนี้นะครับ หรือ790เนี่ยก็มีโอกาสลงมาได้อย่างที่บอกไป ฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
มันจะซึมซับ ในเรื่องของปันผลล่วงหน้าดังนั้นเนี่ยตัวหุ้นกลุ่มธนาคารที่กำลังจะประกาศการขึ้น XD ในช่วง เร็วๆนี้นะครับก็มีโอกาสเหมือนกันที่ฟิวเจอร์เนี่ยจะลงไปรอก่อน นะเพราะว่าถือฟิวเจอร์ไม่ได้ปันผลนะครับดังนั้นเนี่ยฟิวเจอร์ก็จะมีการ price in ล่วงหน้านะแล้วก็อาจจะเทรดต่ำกว่า
อืม
SET50 ได้ลึกขึ้นนะครับก็คือ อาจจะเทรดต่ำกว่าประมาณ 6-7 จุดหรืออาจจะลงไปถึง 8 จุดก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่ากลยุทธ์ฝั่ง short เนี่ย ยังมีความได้เปรียบอยู่ นะครับ
อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางเชิงเทคนิค ในเชิงของแอบกึ่งกึ่งพื้นฐาน macro นิดนึงแหละที่ future ได้มีการซึมซับเรื่องในเรื่องของปันผลล่วงหน้าไปแล้วด้วยทำให้มีค่า basis ส่วนต่าง
ครับ
ทุกอย่างมันไปในแนวเดียวกันหมดเลยถูกไหมคะที่พี่บ๊วยจะสื่อว่าเฮ้ย
ใช่ครับ ครับ
ไม่ว่าปัจจัยอะไร confirm ไปทางฝั่ง short ได้เปรียบมากกว่า ถูกไหมคะ
ใช่ครับก็นับสำหรับคนที่รอ confirm นะผมว่าถ้าหลุดกระแทกหลุด800วันนี้นะครับผมว่าเก็บ short กลับบ้านได้นะครับแล้วก็ตั้ง stop loss ตามความเสี่ยงที่ยอมรับได้ นะครับ
หลุด800เก็บ short กลับบ้าน ใครอยากรู้ตั้ง stop loss อย่างไรตามความเสี่ยงแต่ละคน ดูย้อนใน Invest in Life ช่วงก่อนหน้านี้ได้นะคะ พี่บ๊วยวางแผนไว้ให้แล้ว
ครับ ครับแล้วก็ในส่วนของ ถ้าวันนี้ไม่หลุด800จริงๆนะแล้วพรุ่งนี้อาจจะมี rebound เนี่ยผมก็ยังมองดัก short อยู่นะครับแถวๆโซนบริเวณ805ขึ้นไปเนี่ยผมว่าวาง short ได้ นะครับ
ถึงจะถึง rebound 805 ก็ยังน่าดัก short
ใช่ครับโซนบริเวณ805ถึง810เนี่ยดัก short เพราะว่า ถ้าจะนับหักล้าง bearish divergence ในรอบเนี่ยผมว่าต้องตีกลับขึ้นไปยืนเหนือ820เลยนะครับซึ่งผมว่า ดูจาก ปัจจัยต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานอย่าง <laughs> ในเรื่องของปัจจัยการเมืองที่รออยู่เนี่ยนะครับผมว่าน่าจะมีการ ขายลดความเสี่ยงซะมากกว่านะครับแล้วก็ ให้ติดตามช่วงเย็นเนี่ยดูยอดฟันโฟด้วยถ้าเกิดต่างชาติยัง
อืม อืม
จับมือกับสถาบันขายสุทธิอยู่
อืมอืม
นะครับแล้วก็ short future ด้วยอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่เป็นโทนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นโทน negative ในช่วง นะครับ
อืมอืมอืม
ในช่วงวันทำการที่เหลือของสัปดาห์นี้
ค่ะโหปัจจัยข่าวก็รออีกต่างหาก <laughs> ในการซ้ำเติมเนาะก็การที่จะบอกว่าหุยกลับมาจริงๆต้องยืน820ได้เนี่ยเหนื่อยดูแล้วทรงเหนื่อยเลยถูกไหมพี่บ๊วยอืม
ครับ ครับใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับ นะครับตัวของค่า basis เดี๋ยวให้ดูชัดๆอันนี้อยู่ตรงนี้ปึ๊บ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ future ห่างจากตัว SET50 อยู่ประมาณ -4 จุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวยังไงส่วนต่างเนี่ยผมว่าอาจจะมีลงมาเล่นข้างล่างประมาณ -7 -8 ก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมก็ยังเป็น
ก็เลยมองว่าฝั่ง short
ได้เปรียบอยู่ดีฝั่ง
ยัง
short อืม
น่าจะได้เปรียบแล้วก็
อืม
อีกจุดหนึ่งคือตัวของ Delta อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นพี่ใหญ่สุดนะ มี Market Cap เบอร์1นะครับเบอร์1นี่ ถือว่าใหญ่กว่าเบอร์2เบอร์3รวมกันอีก
อืม
นะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เขาเริ่ม หลุดเส้น10วันเหมือนกันภาพเหมือนกับ SET50 เลยนะครับอย่างกับแกะเลยนะเนี่ยก็
ค่ะ
ถ้าถอยหลุดลงมาเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสนะได้เห็นประมาณ140นะครับอาจมีการพักตัวก่อน
ค่ะ
MACD ตัดลงเหมือนกัน
อืมอืมอืม
RSI มี bearish divergence นะครับ
ค่ะ
เหมือนกับเลียนแบบกันมาเลยคุณไอซ์นะครับ
อืม อืมแหมแล้วก็แบบเราก็ไม่อยากจะแซวเขาอะเนาะพี่บ๊วยเนาะ <laughs> ก้าวเหมือนเด๊ะ
ครับ
<laughs> ค่ะโอเคพี่บ๊วยนี่มีคนบอกว่านี่พี่บ๊วยวันนี้เห็น AI ของพี่บ๊วยภมรสักทีไม่ใช่ AI นะทุกคนนี่ตัวเป็นๆหยิกได้เลยนะคะ
อ๋อใช่ครับครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริง
เออวันนี้ตัวจริงเสียงจริงพี่บ๊วยมีหุ้นตัวไหนน่า short น่า long อะไรในช่วงนี้บ้างไหมคะ
ครับหุ้นตัวที่น่า short นะก็มองตัวของ นับ SCGP นะครับราคาเนี่ยก็ไปชนตรงเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะพยายาม test กันหลายรอบเนี่ย นะครับแล้วก็ไม่ผ่านตอนนี้เริ่มถอยลงมาหลุดต่ำกว่า17บาทแล้วก็หลุดต่ำกว่า
ค่ะ
ตัวของเส้นค่าเฉลี่ย75วันด้วยผมว่าอาจจะมีลงมาแถวโซนบริเวณ16หรือ15บาทต้นๆได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ MACD ค่อนข้างที่จะลดระดับลงเร็วแล้วก็ชันด้วยนะครับ
ค่ะ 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 อืม
RSI เริ่มที่จะ ต่ำกว่า 40 อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แนะนำ
หัวทิ่มอะไร
short เก็งกำไรนะครับ
อืม
ก็จุด stop loss ก็ถ้าเกินกว่า 17.60 บาทก็ stop loss นะครับ
ค่ะโอเค
ครับวันนี้ฝากไว้ตัวเดียวคุณไอซ์ ครับ
โอ้ยโอเคเลยฝั่ง short ไว้ตัวเดียวนะ
ครับ
ขอกลอนจบนิดนึงค่ะมีคนบอกนี่คุณสีจิ้งผิงนะคะตัวจริงหรือเปล่านี่ <laughs> เขาบอกว่าขอกลอนด้วยนะครับนี่เห็นด้วยกับพี่บ๊วยครับ ค่ะ ตอนจบสักหน่อยค่ะพี่
ครับ คุณไอซ์ผมขอคำถามอีกทีหนึ่งครับนะ
อ๋อคำถามก็คือขอกลอนค่ะ <laughs> เขาขอกลอน
ทองนะครับ
ก็กลอนกลอน <laughs> กลอนจบ
เอากรเลยเหรอครับ
คำคมคำคมใช่
อ๋อครับตอนนี้ก็ ครับ สำหรับ ที่ฝากไว้นะครับก็ ยังไง ตอนช่วงที่ นับตลาดหุ้นเนี่ยพุ่งแรงเนี่ยเราก็เทรดด้วยความมั่นใจใช่ไหมครับ แต่ตอนที่นับตลาดหุ้นเริ่มพักเนี่ยเราต้องเทรดด้วยนับสตินะ
ค่ะ
นับขาขึ้นใช้โมเมนตัม
อืม
ขาลงก็ต้องใช้ discipline นะครับ นับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับ
ใช้อะไรนะ อืมขาขึ้นใช้โมเมนตัมขาลงใช้อะไรนะคะพี่
ขาลงใช้ discipline นะครับก็ คือ
Easy Line
ให้ใช้สติให้ดีอะไรประมาณนี้ครับ
สติ <laughs> โอเค
ครับ ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่บ๊วยเดี๋ยววันหลังพี่บ๊วยก็ต้องเปิดหน้าตลอดแหละแหละ
ครับ
<laughs> โอเค
ครับ
โอ้คนรอแล้วขอบคุณนะคะพี่บ๊วยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่บ๊วยนะวันนี้เปิด